อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมคลิปแล้วกด Subscribe ติดตามช่องนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทร้านนี้ด้วยนะ เดือนหน้านะคะ น้องปาอยากจะบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยพิเศษเลยค่ะ เป็นเหมือนวันเกิดร้านเนาะ เตรียมตัวมีกิจกรรมได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และแตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะน้องปานำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ สายสมเด็จไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าพิธีพุทธาภิเษกนี่ยิ่งใหญ่มากๆ หลายวาระกันเลยทีเดียวนะคะ เสกกันถึง 4-5 วาระกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเนื้อผงน้ำมันแล้วก็สร้างน้อยมากๆ เป็นสมเด็จพลิกดวงเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ นี่ น้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษพิเศษกัน ก็อยากจะบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อนะคะ ที่นครราชสีมา แต่ว่าวาระปลุกเสกเนี่ยหลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่ศิลาเนาะหลวงปู่เวินหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็พิธีใหญ่วัดโพศรีสะอาดเนี่ยเป็นพิธีใหญ่มากๆเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางทีมงานก็เดินทางไปด้วยนะคะ มีทั้งหลวงปู่ศิลา มีทั้งโอ้โหหลวงพ่อสุริยันนะคะ มี ครูบาเนาะพระอาจารย์ต้อมนะคะโอ้แล้วก็เกจิเยอะมากๆสำหรับวัดโพศรีสะอาดนะคะ เพราะว่าเป็นงานพิธีใหญ่ แล้วก็วาระสุดท้ายก็เมื่อวาระที่5เนาะ27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็เป็นผงน้ำมันแก่มวลสารมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ มีเลขมีโค้ดชัดเจนด้านหลังก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ พัดยศเนาะเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ สวยค่ะ เป็นสมเด็จ พลิกดวง จะได้พลิกดวงชะตานะคะ หนุนดวงชะตาให้มีโชค มีงานมีเงินนะคะ เข้ามาไม่ขาดสาย ทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่ดีๆ หนุนดวงของเรานะคะนี่เป็นพระสมเด็จสวยค่ะ แล้วก็มวลสารก็สวยงาม ยังอยู่ในซีนเดิมๆน้องปาขออนุญาตไม่แกะแบบว่าเลือกเลขหรืออะไรคือคงไม่เลือกนะคะ เพราะว่าน้องปาชอบไม่อยากแกะอยากให้ลูกค้าไปแกะเอาเองเนาะนี่น้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ สวยค่ะไม่ผิดหวังแล้วเดี๋ยวน้องปาจะให้ราคาพิเศษด้วย ส่วนเรื่องราคาเนี่ย จะย้ำกันอยู่เสมอเลยว่าจะไม่พูดในคลิปเนาะเพราะว่าแต่ละคนต่างคนต่างมาดูวาระต่างกัน เวลาต่างกันบางทีแล้วแต่กระแสเนาะบางทีราคาก็แตกต่างกันไปแต่ละเดือนแต่ละปีนะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วก็ราคาไว้ใต้คลิปคอมเมนต์แรกนะจะปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะขอบพระคุณค่ะสนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ